กษัตริย์ผู้ชอบธรรมต้องเป็นอย่างพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะอาจารย์บลูเอลิกานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้และใช้เวลากับพระวจนธรรมของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ค่ะ
สดุดีบทที่เจ็ดสิบสอง ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ข้าแต่พระเจ้า ขอประทานความยุติธรรมของพระองค์แก่พระราชา และความชอบธรรมของพระองค์แก่พระราชโอรส เพื่อท่านจะได้พิพากษาประชากรของพระองค์ด้วยความชอบธรรม และพิพากษาคนยากจนของพระองค์ด้วยความยุติธรรม ให้ภูเขาบังเกิดสันติสุขแก่ประชาชน และให้เนินเขาทำเช่นนั้นด้วยโดยความชอบธรรม ขอท่านสู้คดีเพื่อคนยากจนในหมู่ประชาชน ขอท่านช่วยลูกหลานของคนขัดสน และบดขยี้ผู้บีบบังคับ ขอให้พวกเขายำเกรงพระองค์ ตราบที่ดวงอาทิตย์ดำรงอยู่ ตราบเท่าดวงจันทร์อยู่ตลอดชาติพันธุ์ ขอให้ท่านเป็นเหมือนฝนที่ตกบนหญ้าซึ่งตัดแล้ว เหมือนห่าฝนที่รดแผ่นดินโลก ในสมัยของท่าน ขอให้ความชอบธรรมเจริญขึ้น และความสมบูรณ์พูนสุขดำรงอยู่จนกว่าจะไม่มีดวงจันทร์ ขอให้ท่านครอบครองจากทะเลถึงทะเล และจากแม่น้ำนั้นจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ขอให้บรรดาผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารกราบลงต่อท่าน และให้บรรดาศัตรูของท่านเลียผงคลีดิน ขอให้บรรดาพระราชาแห่งเมืองทารชิตและเกาะทั้งหลาย ถวายราชบรรณาการ ขอให้บรรดาพระราชาแห่งเชบาและเสบา นำของกำนันมา ขอให้พระราชาทั้งสิ้นน้อมกายลงคำนับท่าน ทุกประชาชาติจะปรนนิบัติท่าน
สำหรับพระธรรมของพระเจ้าบทที่ เจ็ดสิบสอง นี้นะคะ เป็นคำอธิษฐานค่ะ ที่ขึ้นต้นเลยว่าคำอธิษฐานขอทรงสนับสนุนพระราชา และข้อ ยี่สิบ นะคะ ทิ้งท้ายไว้ว่าคำอธิษฐานของดาวิดบุตรชายของเจสซีจบเท่านี้ นั้นดาวิดก็เป็นกษัตริย์ค่ะ แล้วลูกชายเขาคือซาโลมอนก็เป็นกษัตริย์ แล้วเราจะมาเห็นด้วยกันว่าเราเนี่ยควรจะอธิษฐานก่อนอื่นอยากจะหนุนใจเราให้อธิษฐานเผื่อกษัตริย์ค่ะ เพราะพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าให้เราอธิษฐานอวยพรอธิษฐานเผื่อกษัตริย์ข้าพเจ้าเองก็อธิษฐานเผื่อกษัตริย์ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าความรู้สึกเราจะเป็นอย่างไร แต่พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานและให้เกียรติผู้ที่มีอำนาจ ถ้าเราอยากเห็นประเทศเราเจริญ เราก็ต้องอธิษฐานเผื่อกษัตริย์และผู้มีอำนาจ และวันนี้เราได้เห็นจริงๆว่ากษัตริย์ที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ เป็นอย่างไร และเราจะได้เรียนรู้ลักษณะนิสัยแบบนั้นที่เราจะมีชีวิตแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ เราเห็นเลยว่าข้อหนึ่งบอกว่าขอประทานความยุติธรรมของพระองค์แก่พระราชา และความชอบธรรมของพระองค์แก่พระราชโอรส ก็เป็นการอวยพรเนาะต่อกษัตริย์นะคะ แล้วก็เพื่อท่านจะได้พิพากษาประชากรของพระองค์ด้วยความชอบธรรม เพราะฉะนั้นลักษณะของกษัตริย์ที่ชอบธรรม หรือเราทั้งหลายที่ควรมีชีวิตแบบนั้น ก็คือการที่เราเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่ชอบธรรม คือทำสิ่งที่ดีและถูกต้องด้วย และ ให้ความยุติธรรมกับคนอื่นด้วยคือพิพากษาคนยากจนของพระองค์ด้วยความยุติธรรมพี่น้องที่รักโลกเราเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่ยุติธรรมค่ะแต่วันนี้กษัตริย์ที่ดีก็คือดาวิดก็อวยพรซาโลมอนเนาะที่อยากจะให้เขาเนี่ย เป็นพระราชาที่ยุติธรรมแล้วก็พิพากษาคนยากจนด้วยความยุติธรรมเราก็ควรจะมีหัวใจแบบนี้ที่จะให้ความยุติธรรมกับคนที่ยากจนคนที่ยากลำบากเราควรที่จะไม่ตัดสินแบบลำเอียงเราไม่ได้แค่เรียนรู้ในบริบทวันนี้ว่ากษัตริย์ที่ชอบธรรมหรือที่ดีเป็นอย่างไรแต่เราควรจะเอาลักษณะนี้มาใช้ในชีวิตของเราด้วยและต่อมาค่ะให้ภูเขาบังเกิดสันติสุขแก่ประชาชนให้เนินเขาทำเช่นนั้นด้วยโดยความชอบธรรมนี่คือสิ่งสำคัญค่ะที่เราควรจะเป็นลูกแห่งสันติสุขเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุขเมื่อกษัตริย์ปกครองเนี่ยถ้ากษัตริย์นำพามาซึ่งสันติสุขแก่ประชาชนบ้านเมืองก็ดีมากและคนก็ปลอดภัยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ควรจะมีหัวใจแบบนี้ที่อยากจะเห็นที่ที่เราอยู่อยากจะเห็นที่ทำงานครอบครัวมีสันติสุขในพระเจ้าให้เขารู้จักพระเจ้าให้บรรยากาศการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีสันติสุขในพระเจ้าและขอท่านสู้คดีเพื่อคนยากจนในหมู่ประชาชนขอท่านช่วยลูกหลานของคนขัดสนงั้นกษัตริย์ที่ดีก็คือกษัตริย์ที่ไม่ได้เห็นแก่เงินทองที่เอามาแบบถวายเนาะแต่ว่าคนยากจนคนขัดสนที่ยากลำบากเนี่ยขอให้ท่านสู้คดีเพื่อคนเหล่านั้นพี่น้องที่รักนี่คือสิ่งที่กษัตริย์ผู้ชอบธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีและเราเองก็ควรจะมีหัวใจแบบนี้ค่ะที่เราจะสู้คดีเพื่อคนยากจนที่เราจะไม่ลำเอียงแล้วก็ไม่เห็นแก่เงินไม่โลภแล้วก็ให้เงินเนี่ยหรือสินบนมาทำให้เราเนี่ยไปเอาเปรียบคนยากจนและขอให้พวกเขายำเกรงพระองค์ตราบที่ดวงอาทิตย์ดำรงอยู่นั่นชีวิตของกษัตริย์ผู้ชอบธรรมก็คือยำเกรงพระเจ้าและเราก็ควรจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าขอให้ท่านเป็นเหมือนฝนที่ตกบนหญ้าซึ่งตัดแล้วเหมือนห่าฝนที่รดแผ่นดินโลกฝนที่ตกลงมาก็เป็นเหมือนพระพรค่ะพืชผลพืชหญ้าอะไรต่างๆหญ้าต่างๆไม่สามารถจะงอกขึ้นเองได้โดยปราศจากน้ำฝนจากฟ้าสวรรค์ที่พระเจ้าเทพระพรลงมาเพราะนั้นกษัตริย์ผู้ชอบธรรมก็คือกษัตริย์ที่เป็นพระพรให้กับประชาชนเนาะคนอื่นๆแต่วันนี้เราก็น่าจะมีหัวใจแบบนี้คืออยากจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราผ่านพระธรรมวันนี้ได้และสมัยของท่านขอให้ความชอบธรรมเจริญขึ้นและความสมบูรณ์พูนสุขดำรงอยู่จนกว่าจะไม่มีดวงจันทร์ว้าวก็คือจนกว่าจะสิ้นโลกเลยพี่น้องที่รักขอให้ท่านได้ครอบครองจากทะเลถึงทะเลเลยขอให้บรรดาที่คนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้นมัสการกราบลงต่อท่านเนาะกราบลงต่อท่านและบรรดาศัตรูของท่านก็เลียผงขี้ดินก็คือจัดการศัตรูให้ด้วยขอให้บรรดาพระราชาแห่งเมืองทาชิตและเกาะทั้งหลายถวายราชบรรณาการขอให้บรรดาพระราชาแห่งเชบาแห่งเซบานำของกำนัลมาให้ก็คือข้อนี้เรากำลังเห็นการอวยพรของดาวิดที่มีไปถึงซาโลมอนเป็นพระพรที่ดาวิดอยากให้พระเจ้าอวยพรนั่นนี่ก็คือสิ่งที่เราก็น่าจะอธิษฐานอวยพรกษัตริย์ของเรา และเราก็ควรจะมีชีวิตแบบนี้เช่นกันค่ะ คือนำสันติสุขไปให้ผู้อื่น แล้วก็เป็นพระพรให้กับคนอื่นเนาะ เหมือนฝนที่ตกลงมา แล้วก็ให้ความชอบธรรม ความยุติธรรมแก่ผู้อื่น คริสเตียนที่รักพระเจ้าก็ต้องเป็นคนที่ ไม่เห็นแก่สินบน ไม่เห็นแก่เงิน ไม่เอาใจคนรวย แล้วก็ดูถูกคนยากจน เพราะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีความยุติธรรมในชีวิตเหมือนที่พระเจ้าทรงยุติธรรม และสุดท้ายค่ะ ขอบคุณพระเยซูค่ะ พระองค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ เป็นกษัตริย์ผู้ชอบธรรม เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แห่งฟ้าสวรรค์ แล้วก็ถ่อมใจลงมาบนโลกนี้เพื่อตายไถ่บาปเพื่อเรา พระองค์รักคนยากจนคนขัดสน พระองค์ให้ความยุติธรรมกับเขา พระองค์ไม่เห็นแก่สินบน พระองค์ไม่เห็นแก่ผู้มีอำนาจ จนถึงขั้นที่คนอิจฉาพระเยซูเนาะ และพระองค์ถึงขั้นที่แบบว่าถูกอิจฉาจนถูกตรึงบนกางเขน นั่นคือสิ่งที่เราเห็นกษัตริย์ที่เป็นแบบอย่างของเราคือพระเยซูคริสต์ที่เป็นกษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์ที่รักเราและตายเพื่อเรา เพราะนั้นให้เราเรียนรู้หัวใจของพระเยซู ให้เราอธิษฐานเผื่อกษัตริย์ ให้เรามีชีวิตที่ตรงตามพระคัมภีร์ในวันนี้ด้วย คือเป็นคนที่รักความยุติธรรม ความชอบธรรม ไม่เอาเปรียบคนยากจน ไม่รับสินบน ไม่ลำเอียง ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว อาเมนไหมคะ วันนี้บริบทวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ได้รับพระพรมากๆนะคะ ปลุกหัวใจเราให้อธิษฐานเผื่อกษัตริย์และผู้มีอำนาจ และนำบริบทวันนี้พระคำวันนี้มาใช้ในชีวิตของเราด้วย และก็สรรเสริญพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และเป็นกษัตริย์เป็นราชาแห่งดวงใจของเรา ให้เวลานี้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าลูกสรรเสริญพระเยซูคริสต์กษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ผู้ทรงเป็นราชาผู้ชอบธรรมลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักชีวิตที่ของพระองค์ที่เป็นแบบอย่างพระเจ้าธรรมของพระเจ้าที่สอนเราทั้งหลายให้มีหัวใจเหมือนพระองค์คือให้ความยุติธรรมกับคนที่ยากจนขัดสนและถ้าเราทั้งหลายไม่ได้รับความยุติธรรมบนโลกนี้ก็ขอให้เราได้รับกำลังผ่านพระคำในวันนี้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สอนเรื่องความยุติธรรมและพระองค์จะให้ความยุติธรรมกับเราอย่างแน่นอนขอให้เรามีหัวใจที่เหมือนพระเยซูคริสต์และขออวยพรประเทศไทยขออวยพรกษัตริย์ของเราขออวยพรประชาชนขออวยพรผู้คนมากมายพระเจ้าให้ประเทศไทยได้รับการอวยพรจากพระเจ้าผู้คนมากมายจะได้เชื่อองค์พระเยซูผู้มีอำนาจจะมีสติปัญญาบริหารประเทศและกษัตริย์ของเราจะรักประชาชนแล้วก็ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระคำของพระเจ้าในวันนี้และลูกขอสรรเสริญพระเยซูคริสต์ราชาแห่งฟ้าสวรรค์กษัตริย์ผู้ชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายลูกสรรเสริญพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน และถ้าพี่น้องนะคะได้รับพระพรผ่านคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGN THAI ด้วยนะคะและพี่น้องที่ได้รับพระพรและอยากจะแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ได้รับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะให้เราอธิษฐานเพื่อทีมงาน CGN THAI ด้วยกันและมีส่วนในการถวายนะคะเพื่อ support พันธกิจนี้ด้วยกันให้คนมากมายได้รับพระพรผ่าน CGN THAI ด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ